โรคที่จำเป็นต้องเลี่ยงกาแฟ ป่วยโรคไหนควรเลี่ยงการดื่มกาแฟเพื่อความปลอดภัยและอาการไม่กำเริบ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมมีข้อมูลสุขภาพสาระน่ารู้จากสำนักสารนิเทศ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ที่ได้รวบรวมข้อมูลและเผยแพร่ข้อมูล เกี่ยวกับโรคที่ควรเลี่ยงการดื่มกาแฟ ไปดูกันเลยครับว่ามีโรคอะไรบ้างเพื่อเป็นข้อมูลให้เราในการระมัดระวังในการดูแลสุขภาพของเราเอง และดูแลคนที่เรารัก เพื่อไม่ให้เกิดอาการกำเริบของโรคต่างๆ ซึ่งโรคที่ควรเลี่ยงกาแฟมีอะไรบ้าง มีดังนี้ครับ หนึ่ง โรคนอนไม่หลับครับ เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่ากาแฟมีสารคาเฟอีนที่ทำให้รู้สึกตื่นตัว ดังนั้นคนที่มีอาการนอนไม่หลับแบบเรื้อรังควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ โดยเฉพาะในช่วงหลัง สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองเป็นต้นไปครับ สอง โรคความดันโลหิตสูงที่ควบคุมอาการไม่ได้ ในกาแฟนั้นมีทั้งสารคาเฟอีนและสารกลุ่มไดเทอร์พีน ซึ่งมีฤทธิ์เพิ่มการทำงานของหัวใจครับ ซึ่งจะมีผลทำให้หลอดเลือดหดตัว ส่งผลให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้นได้การดื่มกาแฟในปริมาณมากจึงอาจทำให้เกิดใจสั่นกระสับกระส่ายและความดันโลหิตเพิ่มขึ้นชั่วขณะครับ ดังนั้นหากมีภาวะความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว และควบคุมอาการไม่ได้ ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟปริมาณมากๆในเวลาใกล้เคียงกัน โดยควรดื่มกาแฟเพียงวันละครั้ง หรือให้ห่างกันอย่างน้อย สี่ ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำครับ เพราะฤทธิ์ของกาแฟจะส่งผลต่อความดันโลหิตได้นานถึง หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ก็ไม่ควรดื่มกาแฟก่อนไปทำกิจกรรมหนักๆ เช่น หลายคนชอบดื่มกาแฟก่อนไปออกกำลังกาย ก่อนไปวิ่ง ก่อนไปยกน้ำหนัก เพราะยิ่งจะทำให้ความดันโลหิตนั้นสูงขึ้นไปอีกครับ สาม โรคต้อหิน คาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟนั้นมีผลทำให้ความดันตาสูงได้เช่นกันครับ ดังนั้นผู้ป่วยโรคต้อหินที่จำเป็นต้องควบคุมความดันตาให้อยู่ในระดับดี ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟชาหรือเครื่องดื่มที่มีสารคาเฟอีน ซึ่งรวมไปถึงเครื่องดื่มชูกำลังด้วย และน้ำอัดลมด้วยนะครับ แต่ถ้าอยากดื่มก็ต้องจำกัดปริมาณคาเฟอีนไม่เกิน สองร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งกาแฟแก้วเดียวก็เกินแล้วล่ะครับ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เสี่ยงต่ออาการต้อหินกำเริบหนักกว่าที่เป็นอยู่ ควรงดกาแฟไปเลยก็ดีครับ สี่ โรคไขมันในเลือดสูง สารในกลุ่มไดเทอร์พีนที่อยู่ในกาแฟส่งผลให้คอเลสเตอรอลโดยรวมหรือว่า แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์เพิ่มขึ้นได้ครับ ดังนั้นคนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟสดหรือกาแฟต้มที่ไม่ผ่านการกรอง เพราะฤทธิ์กาแฟอาจทำให้ร่างกายคุมระดับไขมันในเลือดได้ไม่ดีครับ ห้า โรคกระดูกพรุนครับ กาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟมีฤทธิ์เพิ่มการขับแคลเซียมออกจากร่างกายของเราครับ ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้ความหนาแน่นของแร่ธาตุในกระดูกลดน้อยลง และแม้จะไม่ร้ายแรงจนทำให้กระดูกบางมาก เสี่ยงต่อการแตกหัก แต่ว่าในคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนค่อนข้างรุนแรง หรือได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอนั้น ก็ควรระวังโทษของกาแฟในข้อนี้ในเรื่องของการขับแคลเซียม ทำให้มวลกระดูกลดน้อยลงด้วยนะครับ หก ภาวะวัยทอง ผู้สูงอายุควรงดการดื่มกาแฟจะดีต่อสุขภาพมากกว่าครับ เพราะฤทธิ์ของกาแฟทั้งไปกระตุ้นความดันโลหิต และอาจกระตุ้นการเกิดไขมันเลวในร่างกาย ที่สำคัญยังเพิ่มการขับแคลเซียมของร่างกาย ซึ่งอาจทำให้เสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุนได้มากขึ้นนั่นเองครับ เจ็ด โรคกระเพาะอาหารที่มีอาการรุนแรง เราอาจเคยได้ยินมาบ้างว่าไม่ควรดื่มกาแฟตอนท้องว่าง เพราะกาแฟอาจกัดกระเพาะอาหาร ในหลายงานวิจัยก็ไม่พบว่ากาแฟมีฤทธิ์ที่ทำให้มีอาการปวดท้องหรืออาการจากโรคทางเดินอาหารเพิ่มขึ้น แต่ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง เช่นมีเลือดออกในกระเพาะอาหาร เป็นแผลในกระเพาะอาหาร แพทย์อาจสั่งงดการดื่มกาแฟเป็นรายๆไป เพื่อไม่ให้อาการที่เป็นอยู่แย่ลงไปกว่าเดิมครับ แปด โรคลำไส้แปรปรวน สำหรับผู้ที่มีอาการลำไส้แปรปรวน ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟเช่นกันครับ เพราะอาจทำให้รู้สึกปั่นป่วนในท้อง เนื่องจากกาแฟอาจไปกระตุ้นอาการปวดท้อง และอาการท้องเสียได้ครับ เก้า โรคเบาหวาน ในกาแฟนั้นมีฤทธิ์กระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานแบบที่ควบคุมไม่ได้ แนะนำว่าควรเลี่ยงการดื่มกาแฟจะดีกว่าครับ แต่สำหรับในบางคนที่ควบคุมน้ำตาลได้ดีมาตลอด แพทย์ก็อาจจะไม่ได้ห้าม เพียงแต่จะแนะนำว่าอย่าเติมน้ำตาล นม หรือครีมเทียมเยอะเกินไป รวมทั้งอย่าดื่มในปริมาณมากด้วยครับ สิบ คนที่มีภาวะขาดวิตามิน บี หนึ่ง ถ้าหากมีภาวะขาดวิตามิน บี หนึ่ง ควรงดดื่มกาแฟไปเลยครับ เพราะกาแฟนั้นจะยิ่งไปลดการดูดซึมวิตามิน บี และยังกระตุ้นการขับวิตามิน บี หนึ่ง ออกทางปัสสาวะด้วยครับ ซึ่งจะทำให้ระดับวิตามิน บี หนึ่ง ในเลือดลดลง ซึ่งจะส่งผลให้มีปัญหาหลอดเลือด ระบบสมอง ระบบประสาท และหัวใจตามมาด้วยครับ สิบเอ็ด หญิงมีครรภ์ คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ควรงดกาแฟไปก่อนครับ เพราะฤทธิ์ของกาแฟอาจทำให้ทารกมีน้ำหนักตัวต่ำกว่าเกณฑ์ หรือคลอดก่อนกำหนดได้ ทั้งยังมีการศึกษาที่กล่าวถึงการเสี่ยงต่อการแท้งบุตร นอกจากนี้หญิงให้นมบุตรก็ควรงดกาแฟด้วยเช่นกัน เพราะกาเฟอีนจะถูกขับออกมาทางน้ำนมได้ด้วย และอาจจะกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้เด็กทารกมีพฤติกรรมผิดปกติ เช่น นอนน้อยลง ตื่นง่าย กระสับกระส่าย งอแง อยู่ไม่สุข ดูดนมได้ไม่ดี เป็นต้นครับ แล้วเราจะดื่มกาแฟอย่างไรแบบไม่เสียสุขภาพ มีคำแนะนำดีๆมาฝากกันครับเราควรดื่มกาแฟวันละกี่แก้ว คำถามนี้เป็นคำถามสำคัญที่หลายคนข้องใจมานานแล้ว ซึ่งหลายการศึกษาก็พบว่าคนที่มีสุขภาพดีไม่มีโรคประจำตัว สามารถดื่มกาแฟวันละ สามถึงสี่ แก้ว หรือรับคาเฟอีนได้ไม่เกิน สามร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัม โดยไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ แต่อย่างไรก็ตาม ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟที่ผสมครีมเทียม หรือน้ำตาลในปริมาณมากเกินไปครับ เพราะอาจจะไปเพิ่มไขมันและน้ำหนักตัวได้ นอกจากนี้อาจจะไปส่งผลกระทบต่อการนอนหลับ ซึ่งขอย้ำอีกทีว่าไม่ควรดื่มกาแฟหลัง สิบสี่นาฬิกาหรือหลังบ่ายสองนะครับ ถึงแม้ว่าผู้ป่วยหรือคนที่มีภาวะของบางโรคอยู่อาจไม่ควรดื่มกาแฟ แต่ก็ไม่อยากให้มองว่ากาแฟเป็นผู้ร้าย เพราะจริงๆแล้วหากดื่มอย่างเหมาะสมไม่มากเกินไป กาแฟก็มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่ไม่น้อยเลยครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักสารนิเทศ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข กระปุกเฮลท์ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ชัวร์ก่อนแชร์ ศูนย์ศรีพัฒน์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สำหรับข้อมูลการเลี่ยงการดื่มกาแฟ เพื่อไม่ให้การกำเริบสำหรับผู้ที่มีภาวะใน สิบเอ็ด ข้อที่กล่าวมาข้างต้น รวมถึงคำแนะนำปริมาณการดื่มกาแฟที่เหมาะสมครับก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ชอบดื่มกาแฟทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์จากทางช่องของเรานะครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้อัปเดตที่มีประโยชน์ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ